โอ้ย มาเอ้ย หนักกะหนักฮ้อนก็ฮ้อนจะใส่ว่าบักกันนี่อ้าวเอ้ยเอ้ย มัน
ยัง
มานี่กันนะ
ยังไงเนี่ย
นี่ นี่
โอ้
ปูนาได้นี่
ปูหน้าเอ้า
แมน
ชื่อว่าหยัง
เขาจะเอาไปดอง ก็เลยสงสารมันก็เลยเหมาเข้ามาเลย จะเอามาปล่อยไง
เนาะ เออสาเฮาบ่
โอ้ยนั่นสะเฮาแต่บักใหญ่นึงเอาเอาเอาไปปล่อยเลยค่ะว่าหรือมันจิตายก่อนไปปล่อยไว้ไปไว้มันหลายอยู่เนี่ย
เออ เออ
เนี่ย
บ่ต้องไปปล่อยหรอก
เอาไปมันจิตายไปปล่อย
เออเอาไปให้บักหนองซะบักหนองมันมักปู
มันกินได้บ่ปูนี่
โอ้ยมันกินมาสามสี่ปีแล้วบักหนองอ่ะ
เจ้าก็มือ
ตอนนี้ก็ยังแอบกินอยู่เนี่ยแอบกินปูอยู่เนี่ย แวบๆไปพัทยาอยู่เลยนะมักปูนะมันชอบกินปูนะ
ไปหาเบาเด้อผัวเมียเขาจะผิดกันเด้
ไป เอาไปให้นงดีกว่าให้นงมันชอบปูนะ นะเอาเดี๋ยวน้องน้องน้องเดี๋ยวเอาปูไปไปฝากนะ
เอาเอา เออแล้วแต่แล้วแต่นะจะทำอะไรก็ทำ
แม่ยิ้ม เออ เดี๋ยวปูไปให้เดี๋ยวปูไปให้ยิ้มยิ้มยิ้มใหญ่เชียวแม่อมยิ้มใหญ่ที่ถูกใจที่ได้
เอา เจ้าบ่มักปูติ
ไม่มีใครชอบ
เจ้ามักแต่ข้าวซอย เนี่ยเพราะกูบอกเรื่องจริงก็เป็นจักสั้น